นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะพร้อมด้วยนางมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยสุขภาพเขตหกทั้งแปดจังหวัดร่วมประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์ทั้งนี้ผู้ประกอบการภายในเขตสุขภาพเขตหกนะคะที่ได้รับใบอนุญาตปลูกกัญชามีจำนวนทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ราย ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างของการดำเนินการยื่นขออนุญาต สิบเก้า ราย และแสดงเจตจำนงขอปลูก สิบเจ็ด ราย อยู่ในพื้นที่จันทบุรี สี่ ราย โดยศูนย์กลางสถานที่ผลิตตำรับยากัญชาที่ได้รับอนุญาตจากภาครัฐนะคะ ได้แก่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร แล้วก็มีคลินิกกัญชาทางการแพทย์ในโรงพยาบาลของรัฐเอกชนอีก สิบแปด แห่งโดยจะเน้นให้ผู้ป่วยนะคะสามารถเข้าถึงการรักษาด้วยกัญชาได้อย่างปลอดภัย สำหรับกิจกรรมในงานค่ะก็มีนิทรรศการตลาดนัดความรู้จากภาครัฐภาคเอกชนกลุ่มวิสาหกิจผู้ปลูกกัญชาร่วมเผยแพร่ผลิตภัณฑ์แล้วก็มีการเปิดให้ทดลองได้ชิมด้วยนะคะแล้วก็ลงมือทำมีการจัดบริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ทั้งการแพทย์แผนปัจจุบันและการแพทย์แผนไทยให้ผู้ป่วยนั้นได้มารับการตรวจรักษาแล้วก็รับยากลับบ้านโดยผลิตในภาคตะวันออกหลายรายก็พร้อมที่จะเดินหน้าเพื่อที่จะให้กัญชานั้นถูกใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างแพร่หลาย ยอมรับที่ผ่านมาเนี่ยภาครัฐให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีก็ทำให้บางรายนั้นสามารถที่จะนำผลิตภัณฑ์กัญชากัญชงมาแปรรูปสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้
ถ้าเกิดเราใช้คำว่าถ้าจะปล่อยให้วิสาหกิจเดินเองคงเป็นไปได้ยากครับในเรื่องของการจัดการดูแลในหลาย ๆ ขั้นตอนจนมาถึงจุดปัจจุบันนี้ได้เนี่ยภาครัฐช่วยเรามาในหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างมากครับผมแต่ถ้าเกิดในส่วนของเรื่องของงบประมาณหรือเงินสนับสนุนอันนั้นก็ต้องเป็นในส่วนของวิสาหกิจเองที่ที่ต้องหางบมามาจากการดูแลตัวเองครับนั่นคือข้อจำกัดของวิสาหกิจ
มูลค่าเนี่ยประมาณสองแสนล้านถ้ามันเป็นพืชเศรษฐกิจได้นะครับมันต่อยอดไปไกลมากนะแล้วเรื่องของการรักษารักษาโรคทางการแพทย์เนี่ยมันจะไปตัดทอนยาเคมีเนี่ยออกนั้นเราลดการนำเข้ายาเคมีเราก็จะได้มูลค่าเพิ่มจากส่วนนี้เข้าไปเกษตรกรก็จะมีช่องทางของเขาบริษัทเอกชนที่เข้ามาเต็มไปหมดในขณะนี้มาต่อยอดแล้วมาเอาผลประโยชน์ไปเนี่ยมันก็จะต้องมาคุยกับผู้ผลิตอย่างพวกเราไปด้วยนะครับอย่าทิ้งประชาชนไว้ข้างหลังในขณะที่ประชาชนเนี่ยต่อสู้ดิ้นรนจนได้ปลดล็อกกัญชาเสรีภาคเอกชนไม่ควรฉกฉวยโอกาสครับ
ก็เป็นความคิดเห็นนะคะ ทีนี้ในส่วนของสาธารณสุขเองเขาก็มีการติดตามประสิทธิผลและก็ความปลอดภัยของการใช้ยากัญชาในการรักษาโรคต่างๆ การรักษาในคลินิกกัญชาทางการแพทย์นะคะ ซึ่งก็พบว่าผู้ป่วยนั้นสามารถเข้าถึงการรักษาด้วยกัญชามากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความปลอดภัยสูง นอกจากนี้ประชาชนที่มีความรู้ความเข้าใจในการใช้กัญชาให้เกิดประโยชน์แพร่หลายมากยิ่งขึ้นด้วยโดยเชื่อค่ะว่าคนไทยเนี่ยพร้อมที่จะเป็นศูนย์ผลิตและก็แปรรูป สร้างรายได้ต่อเศรษฐกิจโดยรวมต่อไปได้ด้วย
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็พยายามจะลดในเรื่องของการขออนุญาตอะไร ที่ไม่จำเป็นให้มากที่สุดนะครับแต่ว่าก็ต้องขอความร่วมมือว่าเราต้องใช้ ตามเจตนารมณ์ รัฐบาลเนี่ยปลดล็อกกัญชาเนี่ยเพื่อให้เกิดประโยชน์ในทางการแพทย์และสุขภาพ และ อุตสาหกรรมการประกอบธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้อย่างถูกวิธี ไม่ใช้ในทางที่ผิดแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์เนี่ย กัญชาก็จะเป็นประโยชน์ อย่างมากทางด้านของการ ให้โอกาสทั้งเกษตรกรทั้งผู้ประกอบการ แล้วก็ทั้งประชาชนที่จะมีทางเลือกในการใช้ผลิตภัณฑ์ทางกัญชาเพื่อมาทำให้สุขภาพตัวเองดีขึ้น